ในช่วงของ ติดก้องนะครับที่ทุกคนน่าจะรอติดตามกันอยู่นะครับก็เป็นวันนี้เราจะมาดูกันหัวข้อนะครับประเมินจุดต่ำสุดของการปรับฐานรอบนี้นะครับพี่ก้องก็อยู่กับไบร์ทแล้วนะครับยังไงเดี๋ยว ทักทายพี่ก้องนิดนึงนะครับพี่ก้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไบรท์
อันนี้มีลงสไลด์ให้แล้วนะฮะพี่ก้อง
โอเค
ปรับได้เลยกด
ครับผมก็จริงๆมันก็เป็น story ที่เราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเราคิดว่า bond yield มันจะเด้งนะครับแล้วก็พอมันเด้งขึ้นมามันก็จะ กดดันให้ตลาดหุ้นปรับฐานซึ่งมันก็เป็น story ที่คล้ายๆกับตอนสักช่วงไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะถ้าเรากลับไปดูเนี่ยตอนนั้นก็แบบนี้เลยตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกามันแข็งแกร่งมากนะครับตอนแรกคิดว่าเฟดจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยได้จะลงได้ในอนาคตนะครับแต่ว่ากลายเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับเราเลยทำให้ bond yield เนี่ยตอนนู้นเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแตะ 5% นะครับตอนสักช่วงเดือน 10 ปีที่แล้วนะครับขึ้นประมาณสัก 100 basis point ในช่วง 3 เดือนนะครับผลก็ทำให้ใน panel ข้างบนนะตลาดหุ้นใน S&P ก็ correct ลงไปสักประมาณ 10% นะครับ ดูของรอบนี้ คือถ้าดูความสัมพันธ์นะครับระหว่าง bond yield กับตัว PE ของตลาดหุ้นนะครับก็มันก็ค่อนข้างจะอธิบายได้ค่อนข้างเยอะก็คือเวลา bond yield ขึ้นเนี่ยมันจะกดให้ PE ของตลาดหุ้นเนี่ยมันลดลงนะครับเพราะว่าถ้าตามทฤษฎีก็คือ bond yield เนี่ยเป็นตัว discount rate นะครับเราเอา cash flow ของหุ้นของบอนด์อะไรก็ตามแต่มานะครับแล้วก็ discount ด้วย bond yield นะครับเวลา bond yield ขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้มูลค่าเหมาะสมเนี่ยมันลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้มันก็โชว์ให้เห็น relationship นะครับระหว่าง bond yield เวลามันขึ้นนะครับมันก็จะกดให้ PE เนี่ยลดลงนะครับ โดยประมาณก็คือ bond yield ขึ้นสัก 10 basis point เนี่ยก็จะกดให้ bond yield เนี่ยลดลงประมาณสัก 0.8% นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในภาพถัดไปเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย bond yield เนี่ยขึ้นความจริงถ้าดูถึงวันนี้เนี่ยขึ้นมาประมาณสัก 70 basis point แล้วนะครับ นั้นเนี่ย7คูณ8นะครับ7 8 5 7 8 56นะครับก็คือประมาณสักเกือบ 6%ที่ตลาดมันควรจะ correct ลงมานะครับถ้าเกิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆก็คือประมาณสักลงไปน่าจะแตะๆสัก 4,900 จุดนะครับถ้าเราประเมินจาก bond yield ที่มันขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็ดูใกล้เคียงนะครับแล้วก็ลอง ทีนี้คำถามมันก็อยู่ที่ว่า แต่ bond yield มันจะขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับมันขึ้นมาแตะ
ครับ
4.7 วันนี้แล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นไปแตะ 5% เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ลงได้อีกนะครับ อาจจะต่ำกว่า 4,900 แต่ว่าเราประเมินว่าที่ 4.6 4.7 เนี่ยน่าจะใกล้ๆ peak แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาตลอดเรื่อง R star นะครับภาพนี้จะบอกว่า bond yield ที่ 4.6% ณ ปัจจุบันเนี่ยมัน price in R star ที่ค่อนข้างสูงไปละนะครับอาจจะ 1.25 ถึง 1.5% เลย
อืม
นะครับตอนนี้เฟดประเมิน R star อยู่สักประมาณแค่ 1%เพราะเนี่ยอันนี้มันก็ price in แค่ค่อนข้างจะ hawkish ละนะครับคิดว่าจะปรับ R star ขึ้นไปเนี่ยถึง 1.5%ละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า 4.7 เนี่ยน่าจะใกล้ peak เต็มทีแล้วล่ะนะครับ แล้วถ้าเกิดหุ้นมันเริ่ม correct นะครับ sentiment มันเริ่มเสียเนี่ย bond yield มันก็จะเริ่มกลับมาเป็นขาลงด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนเนี้ยไอ้ pressure จาก bond yield มันน่าจะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันยังมี room ให้ลงได้อีก อาจจะมองที่ประมาณสัก 4,900 นะครับ ทีนี้ลองประเมินเมื่อกี้ประเมินจากผลกระทบจาก bond yield นะครับ แล้วนี้ลองประเมินอีกฝั่งหนึ่งก็คือเรื่องของ earning yield gap นะครับว่าเวลาหุ้นมันลง sentiment มันเสียเนี่ย earning yield gap มันก็จะต้องขึ้นมานะครับเหมือนเป็น risk premium ของตลาดหุ้นที่มันจะขึ้นมาเพื่อชดเชยความเสี่ยงที่มันสูงขึ้นนะครับเทียบกับไตรมาส 3 ปีที่แล้วเหมือนกันนะตอนนู้นที่มี correction เนี่ย earning yield gap มันขึ้นไปสักประมาณถึงประมาณ 1%นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 0.5% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเมินแบบนี้เนี่ยก็ตามตารางนี้นะตอนนี้เนี่ย bond yield อยู่ประมาณสัก 4.6 4.7 นะครับ earning yield gap ประมาณ 0.4 index ก็อยู่ประมาณสัก 5,000 กลางๆ แต่ว่าที่เราประเมินว่ามันมีโอกาสปรับฐานไปถึงเนี่ยก็คือearning yield gap เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปนะครับอาจจะ 0.7 0.8 นะครับแล้วก็ bond yield เนี่ยพอมัน correct เสร็จมันอาจจะไหลลงมานิดหน่อยนะครับอยู่ที่ 4.4 4.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ลงไปประมาณสัก 4,800 4,900 นะครับก็ใกล้เคียงกับวิธีแรกที่เราประเมินนะครับอันเนี้ยก็ถ้าดูจากทั้งสองฝั่งเนี่ยเราคิดว่า 4,900 เนี่ยมันเริ่มเป็น support แล้วนะครับที่ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะเริ่มยืนได้นะครับภาพทางเทคนิคก็อาจจะต้องรบกวนพี่วิวัฒน์กับไบรท์ช่วยกันดูหน่อยว่ามันเป็นภาพเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าผมประเมินจาก
ครับ
fundamental เนี่ยคิดว่าสัก 4,900 เนี่ยก็น่าจะเริ่มยืนได้ละนะครับถ้าไม่ได้มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้นะครับถ้าเป็นเรื่อง correction จาก bond yield อย่างเดียวที่เด้งขึ้นมา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ประเมินยากอีกเหมือนกันก็คือเวลาที่หุ้นมันลงไปแล้วเนี่ยปกติหุ้นมันจะลงก่อนแล้วข่าวร้ายมันก็จะเริ่มตามมานะครับพอ sentiment เสียมันอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบซ้ำเติมไปอีก ซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะทำให้downside มันเปิดลงไปอีกนะครับอันนี้เราประเมินจาก bond yield อย่างเดียวที่มันขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มเห็นตลาดเนี่ยไม่น่าจะหลุด 4,900 นะครับ
ครับ ก็คงอยากจะถามพี่ก้องอะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยเหมือนหลายๆคนก็มองว่า เฟดน่าจะคงดอกเบี้ยนานขึ้นนะครับ
อืมใช่ครับ
อยากจะถามว่า bond yield ปีที่แล้วเนี่ยเราก็มองว่ามันอาจปลายปีอาจจะเห็น 4.2
อืม
อาจจะ
ปลายปีนี้ใช่ครับ
4% ต่ำ 4 ตอนเนี้ยเรายังมองแบบนั้นอยู่ไหมต้องมองประมาณไหนครับพี่ก้อง
ครับความจริงถ้าดูสไลด์เมื่อกี้เนี่ยผม ขอสไลด์กลับมาแป๊บหนึ่งนะครับ อันเนี้ยภาพเนี้ยก็จะเห็นว่า เป็นสิ้นปีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสมมุติ R star ที่ 1% ซึ่งเป็น base case เนี่ยก็ควรจะเห็นประมาณเลข4ต้นๆนะครับ แต่ว่าเกิดเป็น hawkish case นะครับก็คือ R star ขึ้นไปถึง 1.5 เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก 4.5 นะครับ
อืม
ซึ่งก็ต่ำกว่าปัจจุบันอยู่ดีปัจจุบัน 4.6 4.7 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคิดว่า ด้วยความที่ เฟดจะคงดอกเบี้ยนานกว่าเดิมก็จริงแต่ว่าพอไปถึงปลายปีเนี่ย มันตลาดก็จะต้องเริ่มมองไปข้างหน้าว่าสุดท้ายเนี่ยดอกเบี้ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ 5% ไปเรื่อยๆอีก10ปีแหละนะครับมันต้องลงสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield มันก็จะเป็นการ roll แบบไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ดี งั้นก็มองว่า 4.7 เนี่ยน่าจะใกล้ peak เต็มทีแล้วแต่แน่นอนเวลามันอะไรมันขึ้นมาเร็วๆเนี่ยมันมีโมเมนตัมมันมี sentiment นะครับมันก็ overshoot ได้แต่ว่าด้วย fundamental เนี่ยก็ไม่ควรเกินกว่านี้ไปไกล
ครับก็ดีเลยครับพี่ก้องจะได้ สบายใจนิดหนึ่งนะครับว่า
<laughs>
ไม่น่าจะขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ 4.7 นี่ก็น่าจะเป็นพีกของช่วงนี้แล้วนะครับ ก็ยังไงขอบคุณพี่ก้องมากเลยนะครับ
ได้เลยครับ